รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นอกรอบ ชิงแชมป์รุ่งขวัญไทยกับ เพชรพิมลพัฒน์เพชรพิรพัฒน์ แล้วก็มีเพชรมีพริกกับหยาดเพชร หลังคู่นี้ครับ
ครับ มุมน้ำเงิน สาวยะรังศิษย์ สต.ปี
เรามาคบกันมาเรามารักกันมาลองมาลองแล แล้วเรามาคบกันมาแล้วเรามารักกันมาลองมาลองแล
แต่น้องอาเกียรติวิวัฒน์ หัวหน้าคณะผู้จัดการด้วยคนเดิมวีรวัฒน์แจ้งอักษร เดี๋ยวว่าวัดม่วงแล้ว ชกมาประมาณ30 ครั้ง จะได้มาเสมอลูกแก้วพอเพชรพิรุณ แล้วก็มาชนะน็อกยกแรกน้องหญิงศูนย์กีฬาปังหวาน ที่ชุมพรนะครับ และเบอร์สายยรางสี่สพสตปี ในผู้จัดการ เทรนเนอร์ หัวหน้าคณะคนเดียวกันสทปี สตปีชกมาทั้งหมด15 ครั้ง แต่นี้ก็ ชกชนะคะแนนเพชรสุวิทย์เกียรติสันติภาพ และก็มาชนะอ่อนโยนลูกเมืองหลวง ชิงแชมป์ว่ารุ่น 43.2 นะ โดยไม่มีความหมาย มาถึงแล้ว แดงเด็กบางปอครับ น้องอาเกียรติวิวัฒน์ นักมวยมาไกลโน่นสุดแดนแฝงใต้เลยครับ สาวยุรังศิษย์สทปีนี่ มาเลยมาเลย นี่คือมาการชิงแชมป์ครับ สมาคมชิงแชมป์ว่างมวยไทยอาชีพ หญิง14 จังหวัดภาคใต้ แล้วก็มีรายการของเสียยานะครับเสียบุญญาหรือว่าเสียบุญญางามช้อน15 เมษายนเหมือนเดิม ชมพลีครับ พี่โรจน์จากที่เคมวยสยาม3รุ่นนะ ชมพลีเลย โอเคโอเคน้องแอลโอเค แล้วก็รายการ27ของจบกรจำลองที่วัดท่าทองแล้วก็28ของน้องวิทย์จากวิภาค8 28 กุมภา ดูคู่โหด เพลินตะวันกับเพชรรินครับวอสารพัดช่าง กลุ่มบอวิ่งแตก แต่ขนาดไหนไปดู28 กุมภาในวัดเววนชัยยานี่ไปเลยแล้วก็28
ด้วย สำรวจดูครับหากว่าหาไม่เจอตกหล่น ให้มารับได้เลยครับ หัวเว่ยหัวเว่ยมีรูปนักมวยด้วย เอาละครับบนเวทีครับ แดงน้องไอน้ำเงินสาวยะรัง ใครจะ คว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น 43.2 กิโลกรัม ของสมาคมมวยหญิง14 จังหวัดภาคใต้ ไปได้ครับจับตาดูผลงานทั้งคู่ สาวหัวใจแกร่ง ทั้งคู่เลยนะครับ แดงน้องไอน้ำเงินสาวยะรัง สาวยะรังนี่เล่นหนัก แล้วก็มีเข่าสลับซ้ายทีหนึ่ง ดูครับ โอ้ด้วยเข่าซ้ายครับ น้องไอ น้องไอถีบขวามา สาวยะรังแทง สลับซ้ายขวาเลยครับน้องไอแทง นี่สลับเม็ดสลับเม็ด สาวยะรังแข้งขวา เอ้ยน้องไอเพิ่มเข่า คนละดอกทำไว้ สาวยะรังทำ น้องไอหาจังหวะแหวก เอาซ้ายเบาๆครับกรรมการนี่แยกออกทั้งหมดกรรมการนเรศบนเวที กรรมการให้คะแนนก็ชุดเดิมทั้งหมด เอาละครับอ้าวรวบ เท้าของสาวยะรังน้องไอกระตุกแล้วตีเข่าขวาครับ มีลูกกระตุกด้วยน้องไอ ทีบขวา แข้งซ้ายน้องไอรวบตี ตี ตั้งใจตี ของใครจะหนักกว่า หมดยกครับ ยกต่อไปเป็นยกสอง ติดตามชมผลงานทั้งคู่เอานะครับ น้องไอกับสาวยะรัง น้องไอโอ้เข่าคอยบรรจงแล้ว โอ้มาสาวยะรัง เข้าซ้ายขวาที่หนักๆเอาละครับซ้ายจับซ้าย เตะมาน้องไอ้เอา เข่าซ้ายของสาวยะรังคืน เอาแทงมาสาวยะรังแต่ว่าเข่าน้องไอ้ นี่ น้องไอ้เข่าซ้ายขวาสลับ นี่ ไม่หยุดนะครับ สะสม แต่ละจังหวะ แต่ละช่วงแต่ละขั้นตอนโอ้ยน้องโอ้ยหนักหนักน้องหนักหนักเสียบ ทั้งเสียบทั้งนี้เตะมา โอ้โห ยกสองนะครับ น็อกน็อกน็อกยกสอง น็อกด้วยเข่า สุดยอดสุดยอดมาแรงๆและโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญ พระท่านพิยาช่วยปลอดอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และหลายกระทรวงเลย